สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยจะทำกะทิทุเรียนนะคะ ก็ใช้กะทิเนาะ เคี่ยวเดือดใส่น้ำตาล เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ พอใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ กะทิทุเรียนเนาะ ตักใส่ถ้วยกันค่ะ นี่ค่ะ น้ำกะทิทุเรียนเนาะ ทุเรียนเน้นๆนะคะ เพราะว่า ชอบแบบนี้นะคะ ตัวทุเรียนนะคะ เราจะยีลงไปในกะทิก็ได้นะคะ หรือจะไม่ยีก็ได้เนาะ ถ้าไม่ยีก็ใส่เป็นชิ้นๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้ว น้ำกะทิทุเรียน อ่ะ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวน้ำกะทิทุเรียน อร่อยอร่อยค่ะ มาค่ะ มาทานด้วยกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิป ทักทายพูดคุยกันนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ข้าวเหนียวกะทิทุเรียน พี่อ้อยฝากช่องหลานชายด้วยนะคะ ฝากช่องน้องซีด้วยเนาะ พี่อ้อยวางคลิปหลานชายไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ